จริงๆช่วงหลังก็เริ่มชินแล้วนะครับช่วงหลังอะเริ่มมีความรู้สึกว่าเป็นภาระเขาแล้วตอนนี้
ภาระเด้อ
<laughs> จริงๆคือจริงๆอะเริ่มต้นเลยไลฟ์อะ ส่วนใหญ่อะเราก็จะเข้าไปนั่งไปพูดน้อยๆอะไรเงี้ยตอนหลังไม่ใช่ละเริ่มสับกันแล้วเริ่มไปแกล้งเขาเยอะแล้วครับ
เออชาวเน็ตบอกว่าตอนนี้จากเมื่อก่อนสงสารพี่พีทตอนนี้กลายว่าสงสารแก้มบุ๋มอะไร
ช่วงหลังเนี่ย
สงสารหนูเถอะ
<laughs> มันเป็นยังไงอ่ะพี่แก้มบุ๋ม
เขาชอบแบบหาอะไรมาเล่นแหละเขาคงแบบหาอะไรสนุกสนุกทำอะไรเงี้ยพอเริ่มผ่อนคลายจากแบบปกติไลน์แล้วกลัวเขินอะไรเงี้ยพอตอนนี้ไม่ค่อยเขินก็เลยคงหาอะไรเล่นมั้งคะ
เออ เออกลายว่าชีวิตหลังแต่งงานคือพี่พีทเป็นตัวเองมากขึ้นกว่าเดิม
เป็นตัวเองไหม
<laughs> ก็เป็นตัวเองนะครับก็จริงๆจะบอกว่า เหมือนเขามีลูกชายเพิ่มแล้วล่ะตอนเนี้ยเหมือนเขามีลูกชายเพิ่มแล้วแต่ว่าก็สนุกดีคืองานผมอะค่อนข้างเครียดครับแล้วเวลามาเจอเขาตอนเย็นก็อยากจะแกล้งเขาอะอยากจะแกล้งให้เขาโวยวายอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นแบบที่เห็นคือเวลาเขาโวยวายแล้วมันดูน่ารักดีครับ
กลายเป็นว่าทุกครั้งจะกลายเป็นมีมในโซเชียลตลอดพี่แก้มบุ๋ม
ประมาณนั้น
<laughs> มีความคิดเห็นยังไงบ้างที่แบบแฟนเรากลายเป็นว่าเป็นมีมตลอด
เอาที่เขาสบายใจ
เออ
เอาที่เขาสนุกหนูโอเคมั้ง
<laughs>
<laughs> อืม
ยังไงคะ
อาจจะแบบภรรยาดูแลดีครับ
เออ เรื่องจริงไหมคะ
เฮ้อ
<laughs>
หนูไม่ได้ทำอะไรเลย
เออ
ไม่เขาเป็นคนดูแลตัวเองดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูว่าเราก็บวกกับพอแต่ก่อนก็จะทำผมทรงเดิมแต่งตัว
อืม
อืม
เหมือนเดิมไปทำงานทุกวันเสื้อเชิ้ตกางเกงแบบสแลกอะไรอย่างเงี้ยแต่พออันนี้ก็จะมีแบบว่าปรับลุคมากขึ้นมีการแบบเห็นไหมใส่เสื้อตะคงตะข่ายหน่อยอะไรอย่างงี้มันก็จะมี detail เพิ่มเติมขึ้น
เออ
ผมจากแบบปิดหน้าก็มีแบบอาจเจอผมช่างผมถูกใจละอะไรก็จะมีเปิดหน้ามันก็เลยแบบทำให้แบบลุคไม่ซ้ำ
เออ
เราบ่นลอยๆบางทีใส่เสื้อผ้าซ้ำก็จะพูดลอยๆว่าอันนี้ใส่ไปแล้วนะหนูว่าแบบใส่อย่างอื่นดีกว่าเปล่าเราอย่าใส่ซ้ำไหมแต่ก็แล้วแต่
เออ เออ
แล้วก็ไปบิวให้ผู้จัดการบอกอีกทีนึงว่าพี่พีจะใส่ตัวนี้จริงๆหรอคะเพราะว่ามันซ้ำแล้วนะ
อืม
ก็จริงๆก็อยากจะทำให้เขาพอใจแหละครับ
เปลี่ยนไม่เปลี่ยนช่วยดูที่หูด้วยค่ะนี่ค่ะ
คือ
เออเออ
มันไม่ใช่แบบมาแบบ
เมื่อก่อนไม่เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่มีแต่ก่อนไม่มีอะไรมันจะมาเรียบๆเหมือนเดิมไม่ได้
คือแต่ก่อนน่ะทุกคนยังจำว่าโอเคทำงานที่โรงพยาบาลใช่ไหมครับแล้วก็แบบตอนเนี้ยมาไลฟ์ด้วยทุกวันเนี้ยทุกคนจำไม่ได้แล้วนะว่าอยู่ทำงานที่โรงพยาบาลครับ
เออ เออภาพลักษณ์ผู้บริหารหายไปอย่างเงี้ยเหรอ
หายไปแล้วครับหายไปแล้ว
เออ
เดี๋ยวหนูจะเป็นผู้บริหารเองค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นอยู่
เหมือนเดิมของเรา
พอใจไหมคะ
พอใจก็ได้ค่ะ
เออ
เราเล่นก็ดีก็ดีถ้าเกิดเขาแบบว่าเขามีความสุขก็โอเคค่ะหนูไม่ได้ซีเรียสอะไรเขาก็ดูดีขึ้นมันก็ต้อง happy เนอะใส่เสื้อตะคงตะข่ายเนี่ย
อันนี้เขาเลือกให้กับมือเลยนะครับ
เออ
คุณภรรยาเลือกให้กับมือ
หยุดดิ
<laughs>
<laughs> พี่พี
เรียกว่าเปลี่ยนเพื่อเธอเลยไหมครับพี่พีท
โอเคค่ะ ใช่ก็คือจริงๆอ่ะเวลาน้องเขาอ่ะน้องเขาจะไม่พูดตรงๆเวลาเขาไม่ชอบอะไรเขาจะบอกว่ามันจะดีเหรอพี่พีทอย่างนี้มันจะดีเหรอแบบนั้นมันจะดีเหรออะไรอย่างเงี้ยเรารู้แล้วเขาไม่
เออ
มารยาหญิงเนี่ยค่ะ
ชอบ เขาไม่ชอบ
อ๋อแต่เกิดก่อน
อันนี้เอาไปใช้ได้
ใช่แต่เขาจะไม่พูดตรงๆว่าอย่าทำอะไรอย่างเงี้ยไม่เขาไม่
เออ
พูดตรงๆเขาจะสู้ไงเขาจะ
พูดงั้น
ก็แสดงว่า
สู้มือเรา
ให้พี่พีทไปคิดเองว่าสิ่งที่พูดคืออะไรอย่างนี้เหรอ
ประมาณนั้น
<laughs>
ผมไหมคะ
ไม่ห่วงค่ะเพราะว่ารู้ว่าเขาซื่อสัตย์
เออ
ต่
<chuckles>
แต่
อให้เราแบบบางทีแบบทำงานแล้วแบบคนละเวลาอะไรเงี้ยแต่เราก็รู้ว่าแบบเขาไม่นอกลู่นอกทางแน่นอน
อืมแต่ความหล่อก็เพิ่มขึ้นตลอดเลยนะพี่แก้มบุ๋ม
รู้สึกไหมคะ
ความสวยเราก็เพิ่มขึ้นเสมอเหมือนกัน
เอ้ ย
<laughs>
การันตีไหมครับพี่พีท
อะไรนะครับ
สวยขึ้นเลยไหมครับ
ทุกวันครับทุกวัน เราไม่เคยมองใคร
คนดูอ้วกตอนเนี้ย
สวยกว่าภรรยาเราแล้วครับ <chuckles>
เฮ้ย อะไรนะ
บอกว่าไม่เคยมองใครสวยกว่าหนูแล้วค่ะ
อ๋อหนูได้ยินว่าสวยกว่าภรรยาเหรอฮะ
ก็เลยว่าใครภรรยากันแน่
เฮ้ยแปลกๆ
<laughs>
อืม
เป็นไงบ้างคะ ตั้งใจว่าจะมีปีนี้ครับก็อยากได้ตามที่ตั้งใจนะต้องบอกอย่างนี้แต่ว่า
เออ
คือทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยด้วยอะไรเงี้ยแต่อยากได้ปีนี้จริงๆตั้งใจจะมีปีนี้เลยครับ
เป็นวิทยาศาสตร์
เป็นคิดว่าจะทำด้วยวิทยาศาสตร์ครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้การันตีว่าเราจะมีทันปีนี้ถึงเป็นวิทยาศาสตร์ก็ตามอะไรเงี้ยครับ
ใช่
อืม
เขามีการเก็บไข่ไว้แล้วเราก็มีการตรวจนู่นตรวจนี่ความพร้อมอะไรอย่างเงี้ยครับก็คิดว่าช่วงกลางปีน่าจะมีอัปเดตครับ
ใช่เดี๋ยวต้อง ปีเดือนหน้าน่าจะต้องมีการปักเพิ่มค่ะ ปักเก็บเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยมีเพิ่มขึ้นเลย รอบที่แล้วที่เคยเก็บอ่ะก็คือไม่เจ็บเพราะว่าเราปักเองได้เองอะไรเองเราเป็นคนโชคดีว่าเราไม่ค่อยกลัวเข็ม นั่นแหละรอบนี้ก็ปักใหม่ก็แค่จะตัวดูบวมๆขึ้นอีกก็นั่นแหละค่ะมันยังไม่ได้ท้องนะคะแค่เริ่มอยู่ในกายภาพอยู่ในกระบวนการกายภาพ
แต่ก็ยังไม่ท้อใช่ไหม <laughs> พี่จะบอกแต่ก็ยังไม่ได้ท้อใช่ไหมเพราะว่าแบบว่าพยายาม
<laughs>
เยอะมากเลย
ไม่ยังไม่ท้อ
จริงๆเรายังแทบไม่ได้เริ่มต้นเราเริ่มต้นนิดๆหน่อยๆเอาอย่างนี้ดีกว่ายังไม่มี
เลย ครับ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่แบบว่าเริ่มท้อเดี๋ยวมาบอก
<laughs>
ปีนี้ต้องใช้คำว่าต้องและถึงเวลาอะไรเงี้ย
งานไลฟ์จะลดน้อยลงไหมฮะถ้าแบบ
ไม่ลดค่ะจ้างงานได้เหมือนเดิมค่ะเพราะว่างานคือเงินเงินคืองานนะคะ
ให้ยังคงคอนเซ็ปต์
หนูก็ ฝากตัวไว้กับลูกค้าทุกคนด้วยค่ะไม่ต้องจ้างพี่พีก็ได้จ้างหนูก็ได้หรือจ้างพี่พีแล้วหนูนั่งก็ได้แต่อยู่ในช่องหนูหนูรับ
<laughs>
แต่ขอมีส่วนร่วม
เงินเหมือนกัน หนูต้องได้รับเงินทุกส่วนแบ่ง
โอเค
<laughs>